แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรหรือ evo ตัวละคร map Anime Adventure หรือ map Blox Fruits อีกทั้งยังมีไก่เพชรและไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะ มีโซนเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีgift card Roblox ขายอีกนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก Hello ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ค่ะ เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Brookhaven เนาะเป็นเกมที่ตอนนี้กำลังมีอีเวนต์ฮาโลวีนนะคะ คือให้เก็บของมาแลกรถนะคะ ก็จะมี Easy Medium อะไรทำนองนี้นะคะ เป็นเกมแนว roleplay เนาะ เอาชีวิตรอดหรือว่าจำลองชีวิตที่เราใช้ชีวิตในเกม ก็คือจะมีระบบอาชีพ มีบ้าน มีอะไรต่างๆนานาเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เขาอะไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เข้ามาเล่นเนาะ ก็รู้มาคร่าวๆ ก็ไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ โดยตัวเกมนะคะเราสามารถ custom ตัวละครได้ อันนี้เป็นชื่อของเรานะคะว่าเราจะชื่ออะไรทำนองนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นอาชีพเราว่าเราจะเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังนะคะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเราหรือเปล่าที่แบบ เราสามารถเลือกได้ หรือว่าเมืองที่เราจะสามารถเลือกไปอยู่หรือเปล่าเขาก็ไม่แน่ใจนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเขาขอเวลาไปแต่งหน้าตัวละครอะไรก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เขาเนี่ยแต่งตัวละครเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจ map กันเนาะว่า map นี้เป็นอะไรยังไง มีวิธีการเล่นคร่าวๆยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่แต่งตัวเสร็จแล้วกันเลย ไปเลย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เขาก็ทำการแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไปเอาแบบมาจาก คนที่เขาแจกเนาะ <laughs> ไม่ได้แบบว่า custom เองหรือว่าแต่งเองนะคะ แต่ก็อันนี้ก็น่ารักดีเห็นหน้าน้องไหมอ่ะ คือแบบมีการคาบขนมปังอะไรต่างๆ นานาด้วยนะคะ ขอตั้งชื่อก่อนนะ อันนี้ชื่อที่สามารถโชว์ได้ใช่ไหม เราจะชื่ออะไรดีทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอกงั้นเอาชื่อ กะทิละกัน เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเฮดหลังนะคะ ชื่อกะทิแล้วก็เอาแค่นี้แหละทุกคนเขารู้สึกว่าแค่นี้ก็มันก็น่ารักแล้วอะเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอของคนอื่นที่ถูกใจแล้วค่อย ขอเป็น inspiration ในการตั้งนะคะ โอเค อันนี้ก็น่ารักมาก ทุกคนคือแบบไม่คิดว่าคนที่เขาแจกอะไรเงี้ยมันจะน่ารักขนาดนี้อะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่เขาชอบแบบหน้าตาแบบอย่างนี้มากๆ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 ที่สุดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest ของเราดีกว่า ไม่ใช่ quest สิแบบกิจกรรมอะไรเงี้ย เราก็ได้ quest มาแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเก็บไอ้ มันเป็นลูกกวาดอะทุกคน 12 อันนะคะ แล้วมันอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ้ย ไม่ใช่จะนั่ง อุ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนเข้าใจแล้ว มันอาจจะเก็บง่ายนิดหน่อย ปึ้ง โอเค นั่นไงอันนั้นใช่ไหม หรือมันเป็นกลวยจราจร ปึ้ง เฮ้ย สามารถหาเก็บได้ตรงนี้หมดเลยเหรอ ตึ้ง 5 อันแล้ว ปึ้ง ถามจริง 12 อันเหมือนจะง่ายนะ แต่ว่าตรงนี้หมดแล้ว โอ้ยนี่ไง เฮ้ย มีให้เก็บตลอดเลยสินะตรงเนี้ย โอเค ตอนนี้ได้ 9 อันแล้วนะคะ อันนี้เขาคุยอะไรกัน เขาแสดงโชว์เหรอ เฮ้ยเขาแต่งตัวกันน่ารักจังอะตรงนี้มีม้าด้วยทุกคน แต่ว่าเรามี quest ที่ต้องเก็บนะคะ ตอนนี้ได้ 11 อันแล้ว เหลืออันเดียว เหลืออันเดียว เหมือนเราจะต้องไปเดินหาเก็บจากที่อื่น อันนี้คือ ในนี้จะมีไหมอะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะคะทุกคน เราจะไปหาเก็บจากไหนได้อะ เดี๋ยวนะ เราสามารถใช้อะไรได้บ้าง เฮ้ย เราปั่นจักรยานดีกว่า ปั่นจักรยานหาลูกอม อีกแค่อันเดียวว่ะ เอ้ยยังไงใช่ไหม ในที่สุดอันสุดท้าย นี่ได้ 12 อันแล้ว อันนี้คือเขาจะมายืนคุยกับเราหรือเปล่า นี่ไงทุกคน คือแบบมันน่ารักตะมูตะมิมาก เราสามารถ อุ๊ย นี่ไงมีชื่อเราด้วย เจ๋งอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเลยละกัน นี่ อุ๊ย เราชนตูดเขา โอ๊ย ชนอีกแล้ว I'm so sorry นะคะ อันนี้คือเรายังไม่มีใบขับขี่นะ โอเค เดี๋ยวขอไปขี่รถป่วนเมืองสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาหาอันอื่นต่อนะคะ โอ้แต่รถอื่นมากบอกตรง โหทุกคน skill การขี่ของเขาแบบแย่มาก โอ้เราจะออก โอเค เดี๋ยวเราทิ้งรถไว้นี่แหละ ทิ้งไว้ได้หรือเปล่า โอเคนะคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเล่น map Brookhaven ครั้งแรก ตอนแรกเนี่ยเขากล่าวว่าเขาอะจะไปเล่นเก็บคันอื่นๆ อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันยากเกินไปนะคะ แล้วเขาก็เพิ่งเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่เนาะถ้าใครมีวิธีการเล่นเกมนี้ที่แบบว่าดีๆ อยากแนะนำก็สามารถเม้นบอกเขาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเผื่อว่าคลิปหน้าเขาจะมาตามเก็บคันอื่นๆให้ครบ 5 คันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ซาโยนาระนะคะทุกคน